นอกจากประเด็นการสู้รบและวิกฤตด้านมนุษยธรรม กรณีของอิสราเอลและฮามาสนะคะก็ยังถูกพูดถึงเรื่องของการจัดการเนื้อหาในสื่อสังคมออนไลน์ที่อาจสร้างความเข้าใจผิดแล้วก็ข้อขัดแย้งต่างๆค่ะทำให้ถูกตั้งคำถามไปถึงผู้ให้บริการนะคะที่มีส่วนในการนำเสนอเนื้อหาและการแสดงออกให้กับผู้ใช้ วันนี้คุณธรณินทร์เทพวงศ์ติดตามเรื่องนี้ค่ะ
Inside, escorted by the special forces, because needed to go through a warehouse where they located
เนื้อหาเกี่ยวกับสงคราม ความเสีย หายจากการโจมตี ความเดือดร้อนของผู้ได้รับผลกระทบ การแสดงความคิดเห็นต่ออิสราเอลและชาวปาเลสไตน์รวมถึงกลุ่มฮามาส ปรากฏบนหน้าไทม์ไลน์ของสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อผู้ใช้เข้าไปดูคลิปวิดีโอหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องบ่อยครั้ง อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มก็จะแสดงผลในเรื่องนั้นๆ เมื่อกลับเข้ามาดูหน้าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันอีกครั้ง กลายเป็นเนื้อหาแนะนำในหน้าแรก
Ammunition, guns, and explosives
มีข้อ สังเกตว่า
that needed to be discarded out.
เนื้อหาที่ผู้ใช้ แสดงความคิดเห็นจำนวน
You would see
มาก
on our
มีทั้งการสนับสนุนและ
left-hand side
ข้อความโจมตี
the IDF forces, on our right-hand side, the compound that is still standing and operating.
ไม่เห็นด้วย กับการกระทำของ อีกฝ่าย อีกด้านหนึ่งถูกมองว่าเป็นช่องทางที่นำไปสู่ความแตกแยก เนื่องจากอัลกอริทึมแสดงเนื้อหาด้านเดียวจากที่ผู้ใช้เริ่มดูข้อมูล ขณะเดียวกันมีการร้องเรียนไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ อ้างว่าทำการเซ็นเซอร์เนื้อหาที่ไม่ยุติธรรม โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปาเลสไตน์
I know you've all heard about
สถานการณ์ดังกล่าว
but how about
ทำให้บริษัทผู้ดูแลแพลตฟอร์ม
Hamas placed rocket launcher next to a kindergarten, and the IDF.
ถูกวิพากษ์ วิจารณ์และเผชิญแรงกดดัน ผู้ใช้ TikTok ที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์กล่าวหาว่า TikTok มีการบล็อกเนื้อหาที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ มีบัญชีของสำนักข่าวถูกปิดถาวรจากการรายงานสถานการณ์ในฉนวนกาซา ด้าน TikTok ออกแถลงการณ์แสดงจุดยืนว่าอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มไม่ได้เข้าข้าง และมีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการบิดเบือน โดยอ้างถึงรายงานว่าตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมถึง 17 พฤศจิกายน TikTok ได้ลบวิดีโอกว่า 1,100,000 โพสต์ เนื่องจากฝ่าฝืนกฎ มีเนื้อหาที่ส่งเสริมกลุ่มฮามาส คำพูดแสดงความเกลียดชัง การก่อการร้าย และข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ขณะเดียวกันมีการวิเคราะห์ว่า TikTok กำลังถูกกดดันจากผู้มีอิทธิพลให้จำกัดเนื้อหาที่สนับสนุนปาเลสไตน์ ผู้ใช้ Instagram คนนี้ระบุว่าถูกจำกัดการใช้งานบางอย่าง เช่นการถ่ายทอดสด ลบเนื้อหาบางโพสต์ บางคนถูกระงับการใช้งานชั่วคราว หลังโพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับปาเลสไตน์ ทำให้ผู้ใช้บางกลุ่มมองว่ามีการ shadow banning หรือลดการแสดงเรื่องที่เกี่ยวข้อง หากมีข้อความหรือแฮชแท็กที่เอ่ยถึง Meta บริษัทซึ่งดูแล Facebook และ Instagram ออกแถลงการณ์ว่าเป็นนโยบายในการจัดการกับเนื้อหาที่อ้างว่ามาจากองค์กรก่อการร้าย หรือเนื้อหาที่มีความรุนแรง ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏบนแพลตฟอร์ม โดยระบุว่าหากมีการประเมินที่ผิดพลาด สามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อตรวจสอบได้ ขณะที่ X ถูกวิจารณ์ว่าปล่อยให้เนื้อหาที่มีความรุนแรงแสดงอยู่บนแพลตฟอร์ม ข้อมูลที่บิดเบือนถูกส่งต่อเป็นวงกว้าง โดยที่ไม่มีการจัดการและตรวจสอบ มูลนิธิพรมแดนอิเล็กทรอนิกส์ องค์กรปกป้องสิทธิออนไลน์ ระบุว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียลบเนื้อหาเกี่ยวกับสงครามในฉนวนกาซาออกไปอย่างไม่ยุติธรรมในช่วงวิกฤตทำให้ประชาชนขาดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก และอาจทำให้วิกฤตด้านมนุษยธรรมรุนแรงขึ้น โดยเสนอให้มีมาตรการจัดการอย่างโปร่งใส เป็นอีกครั้งที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียถูกตั้งคำถามเมื่ออยู่ในสถานการณ์ความขัดแย้ง แม้จะมีระบบตรวจสอบเพื่อลดเนื้อหาที่สร้างความรุนแรง แต่ขณะเดียวกันการแสดงผลข้อมูลที่รอบด้าน ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้ให้บริการต้องแสดงความรับผิดชอบ ซึ่งมีผลต่อผู้ใช้หลายล้านคนทั่วโลก ธรณินทร์ เทพวงศ์ ไทย PBS รายงาน